สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจคนกับช้างทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับมีครูอีกท่านหนึ่งนะครับที่จะมาแบ่งปันแนวทางในงวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนะครับสำหรับงวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้นะครับท่านจะวางตัวไหนอย่างไรนะครับย้ำว่าเป็นแนวทางนะครับกูรูท่านนี้นะครับชื่อเซียนนะครับเซียนเกียงชลบุรีนะครับตามสถิตินะครับที่ส่งมานะครับท่านบอกว่านะครับย้ำว่าท่านบอกว่าเดินดีมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับจุดเด่นของท่านก็คือนะครับที่เราจะมาวางวันนี้นะครับก็คือ ท่านมีแนวทางล่างอย่างเดียวนะครับจะไม่มีบนนะครับท่านจะวางเฉพาะล่างเป็นหลักนะครับแล้วก็หางเดียวในสายรูดสายขยันนะครับรอติดตามในคลิปนะครับสำหรับท่านเน้นตัวกันนะครับยังมีกี่หางกี่ชุดนะครับน่าพิจารณาน่ารับชมกันนะครับสำหรับ หนึ่งพฤศจิกายนนี้ย้ำว่าเป็นแนวทางและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นถ้าชอบก็นำไปหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นการวิเคราะห์หรือท่านใดที่เข้ามาใหม่นะครับยังไม่มั่นใจกับเซียนเจียงชลบุรีนะครับให้เก็บเป็นสถิติแคปหน้าจอแล้วนำไปวิเคราะห์ก่อนนะครับถ้าหากว่าตรงนะครับกับอาจารย์แต่ละท่านก็สามารถนำไปลงทุนได้เลยนะครับสำหรับเซียนเจียงนะครับเราได้โทรสอบถามและท่านก็ได้อนุญาตแบ่งปันบันทึกเทปบันทึกเสียงนะครับเราก็จะให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมท่านใดเข้ามาแล้วครั้งแรกนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งความหมายหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งความหวังนะครับไปรับชมคลิปเสียงกันนะครับ
ครับ สวัสดีครับผมจากช่องคนกับช้างครับ
ครับ อ่าครับอ่าสวัสดีครับอ่าอันนี้เสียงเกียงนะครับเสียงเกียง
เซียนเจียงจากไหนนะครับผม
ครับ อ๋อชลบุรีครับ
เซียนเกียงก็เอียงงอเกียงเนี่ยเนาะ
ครับ
จากชลบุรี
ครับ
ครับวันนี้จะมาแบ่งปันแนวทางให้กับ เอฟ ซี นี่จะเป็นแนวทางของรัฐบาลวันที่หนึ่งพฤศจิกายนถูกต้องไหมครับผม
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
แล้วสถิติการเดินนะครับเดินดีตลอดหรือไม่อย่างไรครับแนวทางของ
อ่าเดิน เดินไม่ไม่ไม่สะดุดเลยครับเดินดีตลอดครับ
ส่วนมากนี้จะเป็นลักษณะของอยู่ในสายรูดหรือสายวิ่งหรือแบบไหนครับ
อ่าสายวิ่งได้สายลูดได้ครับได้ทั้งหมดเลยครับ
ประมาณกี่ชุดกี่หางครับสำหรับเซียนเจียงจะมาวางแนวทางในงวดนี้นะครับ
อ๋อก็อ่าเน้นสามหางรองสามหางครับ
ตัวเน้นแค่สามหางตัวรองสามหาง
ครับ ครับผมจะเน้นล่างอย่างเดียวนะครับ
เน้นที่ล่างเป็นหลัก
ครับ
แล้วบนมีไหมครับหรือยังไงครับ
อ่าบนมันมันไม่ไม่แม่นไม่อยากให้ครับมันแม่นมันไม่เข้าครับ
อ๋อ คือว่าเซียนเจียงนี้ก็คือเป็นกูรูอีกท่านหนึ่งที่เน้นไปที่สูตรของล่างรัฐบาลเนาะ
ครับครับ
ล่างนี้ส่วนมากก็จะ เข้าเป็นแบบอยู่ในจำนวนของหลักร้อยหลักสิบมากที่สุดครับผมสำหรับตัววิ่ง
อ่าก็จะมากจะเป็น ล่างก็จะเป็นอ่าหลักหน่วยครับเข้าครับหลักหน่วย
ครับสำหรับตัววิ่งล่างเนาะ
ครับ
ครับผมนะครับ
อ่าวิ่งเจ็ดนะครับวิ่งเจ็ด
นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวแอดมินก็จะขึ้นหน้าจอให้นะครับสำหรับแนวทางของเซียนเจียงนะครับชลบุรีนะครับได้มาวางแนวทางครั้งแรกนะครับกับทางช่องของเรานะครับตัววิ่งให้ให้เขียนยังไงครับให้วิ่ง
ครับ ครับ
วิ่งเจ็ดนะ
ไอ้วิ่งเจ็ดครับ
วิ่งเขียนคำว่าวิ่งล่างเจ็ดเนาะ
อ่าวิ่งล่างเจ็ดครับ
ครับวิ่งล่างเจ็ดนะครับแล้วเขียนยังไงต่อครับ
ครับ แล้วก็จับคู่ครับ
จับคู่ล่างนะครับ
ครับอ่าจับคู่ล่างก็ศูนย์เจ็ด
จับ ศูนย์เจ็ดครับ
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดครับ
สองเจ็ด
สองเจ็ด
ครับเน้นๆเลยครับ
สอง สองเจ็ดคือตัวไหนนะครับ
อ่าสามสามชุดอันเน้นเลยครับ
อ๋อคือ ทั้งมีตัวพิเศษไหมครับผมสำหรับในการจับคู่ล่างสามชุดสามหางนี้ครับ
อ๋อก็อ่า อ่าเน้นอ่าศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดครับ
สามเจ็ดเนาะนะครับผมศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดนะครับท่านผู้ชมนะครับ
ครับ
นะครับ
อ่าเช็คที่ทวนใหม่นะช่วยผิดหรือเปล่านะครับ
ครับผมขอโทษครับ
คือศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดใช่ไหมครับ
ครับผมอ่านะครับ
มันมาสี่เป็นสี่หางใช่ไหมครับ
สี่หางครับผม
อ๋ออ๋อครับเน้นเน้นสี่หางครับ
เน้นสี่หาง
แล้วก็ตัวตัวกันตัวกัน
ตัวกัน
ตัวกันมีหกเจ็ด
กันมีหกเจ็ดครับผม
แล้วก็เจ็ดเจ็ด
ครับผม
แล้วก็แปดเจ็ด
แล้วก็แปดเจ็ด สรุปก็คือมีทั้งหมดด้วยกัน เจ็ดหาง
อ่าเจ็ดหางกันสามเน้นเน้นเน้นสี่ครับ
ครับ ครับกันสารเน้นให้สี่หาง
ครับ
สลับตัวกันก็หกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดนะครับสลับตัวกันนะครับย้ำว่าเป็นล่างอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับท่านใดที่จะนำไปลงทุนนะครับหรือท่านใดชอบนะครับก็สามารถที่จะนำไปบนได้เช่นกันนะครับหรือท่านผู้ชมก็สามารถนำไปวิเคราะห์ได้เด้อสำหรับเซียนเจียงนะครับมาปล่อยนะครับให้แนวทางของเราในงวดแรกนะครับยังไงก็เป็นแนวทางเด้อท่านผู้ชมนะครับถ้าหากว่างวดต่อไปนะครับเซียนเจียงนะครับสอบเข้าเราก็จะติดตามต่อนะครับตอนนี้เราได้เบอร์โทรมาแล้วเซียนเจียงครับผมยังไงก็ขอเป็น
ครับ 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 ครับ
เบอร์เป็นเป็นวิกหน้าได้ไหมครับผมถ้าหากว่า เอฟ ซี อยากจะขอเบอร์โทรเพื่อที่จะสอบถามนะครับ
ขอได้ครับได้ครับ
ครับงวดนี้ต้องให้ต้องขอให้ผู้ชมดูเป็นสถิติก่อนเนาะ
ครับครับได้ครับได้ครับ
ครับผมเพราะว่าตามหลักแล้วตามที่เซียนเจียงวางมานี้เดินดีประมาณกี่งวดกี่ครั้งแล้วครับ
เออเข้าตลอดทั้งปีครับ
ตลอดทั้งปีหกห้าที่ผ่านมาใช่ไหมครับ
ครับเข้าเข้ามาตลอดทั้งปีครับแต่ว่าผมไม่ได้ไม่ได้มาเล่นผมมาทำคำนวณแล้วก็มันก็ดูดู ไม่มีทุนเล่นนะครับ
โอ้นะครับผมท่านผู้ชมนะครับก็อย่างว่าแหละเนาะนะครับเซียนกูรูนะครับบางท่านนะครับผมก็
ครับ ครับ
ซื้อนะครับตัวเองไม่ได้นะครับเพราะว่าท่านมีคล้ายๆกับว่า มีเซนส์ทางด้านในการคำนวณนะครับแต่ซื้อตัวเองก็อาจจะไม่ค่อยถูกแต่ถ้าบอกคนก็บอกถูกกันตลอดเนาะ
ครับ ครับเราก็จะเน้นไปในการเล่นรัฐบาลนะครับ
ครับ ครับเน้นเน้นรัฐบาลเนาะ
กับรัฐบาลครับ
ครับสำหรับสำหรับแนวทางของรัฐบาลฝั่งโขงหรือรัฐบาลลาวนี้เซียนเจียงพอที่จะมีสูตรวิเคราะห์คำนวณไหมครับ
อ๋อกำลังคำนวณอยู่ครับเดี๋ยวได้ดีไงก็เดี๋ยวจะบอกอ่าหาคนกับช้างอีกทีแล้วกันนะครับ
ครับผมยังไงก็ท่านผู้ชมนะครับก็สามารถที่จะติดตามได้นะครับในเซียนเจียงชลบุรีนะครับปล่อยงวดแรกเลยนะครับกับทางช่องของเรานะครับท่านผู้ชมก็สามารถนำไปวิเคราะห์ได้เลยนะครับ ล่างอย่างเดียวนะครับวิ่งเจ็ดนะครับวิ่งเจ็ดนะครับสำหรับท่านใดที่อยู่ในสายวิ่งสายรูดรูดไปเลยเจ็ดนะครับท่านให้ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดสองเจ็ดนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ตัวกันของท่านก็คือหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแล้วก็แปดเจ็ดพูดง่ายเน้นที่เจ็ดเป็นหลักเป็นชุดเลยนะครับตอนนี้ก็ขาดอยู่แค่สองตัวเด้อนะครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณเซียนเจียงมากๆเลยนะครับที่ได้มาแบ่งปันนะครับเดี๋ยวยังไงรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวเราขออนุญาตถามในหลังไมค์นะครับ
ครับ ครับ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 
ครับผมขอบคุณเซียนเจียงมากๆเลยนะครับที่ได้มาแบ่งปันนะครับ
ครับครับครับขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับครับครับ
ย้อนตะขออันนี้แหละค่ะกับบ่ตีเพิ่นเนาะแต่แต่ว่ามัน มันมีคุณค่าเนาะค่ะกันผู้ใดศรัทธากะ ลองลองลองสั่งเบิ่งแล้วก็ลอง ลองเอามาใส่เบิ่งว่ามันเฮาสิถือเลขบ่ค่ะ
เบอร์โทรหน้าจอเนี่ยเนาะ
ฮะเบอร์โทรก็อยู่หน้าจอเพิ่นแล้วค่ะเด้อ
ดีดีครับดีหลี
แม่น ดีอีหลีแล้วค่ะ เพราะว่าหยังเห็นบ่นี่หากับมาเห็นบ่งวดบางยานี่ ศูนย์กับมานี่เห็นบ่แต่ว่าบ่มักศูนย์ค่ะ <laughs> แม่นอยู่ในกระเป๋าตลอดเนี่ยค่ะ
ครับ
เงินกับบ่ขาดกระเป๋าเด้อค่ะเด้อเพราะเพราะมันสิขาดมันกับเกี่ยวมากคือเก่าค่ะย้อนตะขอสร้างอันนี้ค่ะ
ที่ขาดในกระเกียวมันก็เขา
อืม
เกี่ยวมากคือเก่าค่ะบ่แม่นเกี่ยวสร้างได้จังเดียวเกี่ยวเงินมาจากกระเป๋าเฮาก็ได้ค่ะจ้า
ครับ
ลองเบิ่งนะคะเด้อมักก็ซื้อมาค่ะ
บูซ่าไม่ได้เบอร์โทรหน้าจอเนาะ
ลองเสี่ยงโชคลองเบิ่งเนาะ นี่นะคะเบอร์โทรหน้าจอนะคะเด้อผู้ผู้ผู้ขายก็รอรอได้อเจ้าค่ะ
น่าน อ่าสาธุสาธุ
นี่แหละค่ะ ผู้ขายก็รอรอ เห็นคนรอมาได้ยังจินดาก็เลยได้สั่งเพิ่นนะคะไว้เอามาไว้ในกระเป๋าค่ะทิ้งโตกระถือเลขค่ะ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง